เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้กับแฟนเพจของเราหน่อยค่ะวันนี้อาจารย์เคจะตัด2ตัว5หางให้นะคะวันนี้กลับถูกต้องค่ะประทัด75แล้วก็569ค่ะ ประทัด75แล้วก็569ฝากแฟนๆนะคะช่วยกันพิมพ์ให้หน่อยนะคะประทัดนะเลขประทัดฝากบอกกันเพราะว่า เมื่อวันที่ยกเสาเอกเนี่ยเป็นวันดีวันที่11เลิกดีไม่ว่าแต่งงานออกรถขึ้นบ้านใหม่อุ้ยหลายอย่าง ก็ได้ทำการจุดประทัด 2,000 นัด นะคะก็เขาก็มีเลขประทัดให้ด้วยอาจารย์เคไม่เห็นแต่อาจารย์ชัดเขารู้อยู่แล้วว่ามีเลขประทัด อันนี้อาจารย์ชัดเขาก็ฝากคุณพ่อของอาจารย์เคนะคะ คุณตาของน้องชาชาสอยมานะบอกว่าสอยมาให้หน่อยจะถ่ายรูปให้แฟนเพจบอกอย่างนี้นะคะเพราะเป็นวันดีพอดีนะคะ75และ569ค่ะเป็นเลขประทัดนะ ในวันที่ยกเสาเอกเสาโทก็คือวันที่11นะคะ วันที่11ของเดือนนี้เป็นวันดีมากแล้วก็วันที่15ก็เป็นวันดี เลิก งามยามดีด้วยนะคะวันเด่นงวดนี้อาจารย์รู้ไหมเด่นงวดนี้คืออะไร
เด่นงวดนี้คือ
1และ 2
บอกเลยปะ บอกแล้วอ่ะ1และ 2เด่นคือ 1และ2
1 และ 2 พี่พิมพ์ให้หน่อยนะคะ1และ2มาเลขเด่นคือเลขที่ แฟนเพจให้อาจารย์เคเรียกคืออาจารย์เคไม่สามารถเรียกได้แบบ อะไรนะ จงครึ่ง
จงขึ้น
ให้แฟนเพจแนะนำให้เรียกเลขออกกำลังกายหมายถึงเลขที่ไม่ชอบขับรถชอบเดินไปวิ่งไปวิ่งมานะคะนะก็คือมี2เลขคือ1และ2นะคะเห็นแล้วค่ะ2ตัวก่อน เดี๋ยวชุด2ตัวจะตัดเหลือ5หางชุด2ตัวจะตัดเหลือ5หางเด่นนะคะคือ1และ2นะคะ1และ2สุดปังนะ1และ2นี่จะออกอะไรได้บ้าง3ตัวนะ3ตัวชั้นบนก็คือหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่นะคะแล้วก็2ตัวชั้นล่างคือหลักหน่วยหลักสิบนะคะก็คือ2ตัวท้ายลอตเตอรี่แล้วก็3ตัวรางวัลใหญ่นะคะอันนี้เขาเรียกเลขเด่นคือมี1และ2แน่นอนค่ะนะคะนะ ต่อไปชุดที่1เลขที่เน้นไว้ให้เดี๋ยววันนี้จะตัดให้เหลือ5หางนะคะวันพี่ๆช่วยอาจารย์เคพิมพ์หน่อยได้ไหมคะนะคะ ชุดที่1เลขเด่นก่อนนะเดี๋ยวจะตัดให้นะเด่นที่เน้นไว้ให้คือ49แล้วก็74เลขชุดที่1ก่อนนะ49และ74 49เนี่ยระวังกระดกเป็น46นะคะทุกคนเข้าใจโดยธรรมชาติทุกคนเข้าใจอยู่แล้วเนาะนะคะงั้นเดี๋ยวเราพิมพ์เลขหลักก่อนนะวันนี้จะได้กันเข้าใจกันง่ายขึ้นนะคะ49แล้วก็74ชุดที่1นะคะชุดที่2นะ59แล้วก็79แม่ ไปตรงกับเลข56กับ59เนี่ยตรงกับเลขหางประทัดพอดีเลยนะคะ เน้นให้นะคะคือ59และ79นะคะเดี๋ยวอาจารย์เคจะ บอกแล้วอาจารย์เห็นเนาะเห็นอาจารย์เนาะ
ครับเห็นครับ
แล้วก็ชุดที่3เน้นให้นะคือ54และ21ชุดที่3คือ54และ21เดี๋ยวจะตัด5หางให้เลยนะคะ แล้วต่อกันชุดที่4นะคะ
เอาข้อความใช่ไหม
ชุดที่4นะชุดที่4เดี๋ยวดูพี่ๆทันอาจารย์เข้ไหมนะ ชุดที่4ชุดที่4 34แล้วก็39นะคะเลยก็ได้
ชอบเลข 75 กับ 79
แล้วก็ชุดเดี๋ยวเพิ่งซี่
ไม่เราชอบตรงนี้ว่ามันมีเลขประทัดเราไง
อ๋อต่อไปค่ะชุดที่4 34และ39นะคะอยู่ในลาย34และ39ค่ะชุดที่4นะเดี๋ยวจะเน้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเน้นแล้วนะ เลขแรกที่เน้นให้ค่ะ59
อ้าว59ตรงเลขนี้เหรอ
จ้า59แต่ว่าระวังกระดกเป็น56ด้วยนะ
อ่ะ
โดยส่วนตัวอาจารย์เคชอบ56นะ
อ้าว นี่56
โดยส่วนตัวอาจารย์เคชอบ 56
อันนี้ 569นะแฟนเพจ
อย่าโชว์บ่อยสิที่รักนะเลขแรกที่เน้นให้ค่ะ59ระวังกระดกเป็น56แต่ถามใจอาจารย์เคระหว่าง59กับ56อ่ะใจอาจารย์เคชอบ56มากกว่า59ไม่รู้เป็นไร
56อ่ะ
56 65เนี่ยชอบโดยส่วนตัว
แต่อาจารย์ชอบ59 และก็ซื้อ259ไว้เนี่ย
นะ จริงเหรอ
259 295 เลขที่ตามมา3งวดแล้วอะ
ลา ลาลาฮ่า เอา59ก่อนเลขแรกนะเลขแรกนะจ๊ะ
259
เลขแรก59แฟนเพจ คุณก๊อฟบอกว่าน่ารักขอบพระคุณมากค่ะ
แล้วก็นี่อาจารย์79อาจารย์ชัดซื้อ
พี่วันเพ็ญบอกเราก็หากันจนเจอนะ
9279 2 9279 9ไอ้ต่อไอ้โทษที279กับ297อาจารย์ชัดซื้อไปแล้ว
นะคะเอาต่อไปจ้ะ นะเอาต่อจ้ะต่อจ้ะต่อนะคะ79 79นะคะอาจารย์ชัดชอบไหม ชอบ
7คือ7อย่างนี้อาจารย์279 297อาจารย์ชัดซื้อแล้วแล้วก็ซื้อแล้วก็
นะ
คือ
เร็วด้วยนะ
รู้สึก เรามาถวายเศียรพ่อปู่แม่ย่า7เศียรกับ9เศียร
ก็เลยซื้อ79
เราได้สั่งจอง
อ๋อ
ชุดบายสี นะครับ7เศียรคือแทนองค์แม่ย่า9เศียรคือองค์พ่อปู่
เดี๋ยวบอกก่อน
7 9คือพญานาค7เศียรและ9เศียรที่เราจะถวายในวันที่15นี้
องค์ละ เขาคิดน้องบิวคิดนะคะคิดราคาอยู่ที่เข้าศาลได้เนาะคิดราคาอยู่ที่องค์ละ 9,999 บาทซึ่งเลขเด่น เลขเขาเรียกเลขอะไรนะ
คือต้องบอกว่า
เลขเบิ้ลอ่ะเอ้ยเขาไม่เรียกเลขเบิ้ล
เป็
เลขเบิ้ลถูกแล้ว
นขนาดที่ทำได้ใหญ่สุดแล้วแล้วก็สามารถเข้าไปถวายได้
ที่จะเข้าไปถวายในศาลได้
คือในสายที่อาจารย์ชาติอาจารย์เคทำนี้ก็ยกให้แฟนเพจทุกคนได้ถวายอาจารย์ชาติอาจารย์เค
อ่าฮะ
ถวาย7 9นะครับ7เศียรกับ9เศียร
79นะระวังกระโดดเป็น76ด้วยค่ะที่รักพิมพ์ให้หน่อยค่ะเลขแรกคือ59เลขที่2คือ79อันนี้ตัด5หางแล้วนะคะ59คือหางที่1 79คือหางที่2นะคะ79คือหางที่2
เพราะฉะนั้นเลขงวดนี้ที่สวยอาจารย์ชัดชอบคือ279กับ579อันนี้บอกกับแฟนเพจเลยกับ179
อันนี้ชอบโดยส่วนตัวใช่ไหม
ชอบโดยส่วนตัวเลย
อือฮึ
คือ279นี่คือทะเบียนรถที่เคยได้อยู่พอพาน279แฟนเพจนะพอพาน279งวดนี้น่าจะมาไหมนะ279แล้วก็579 579คือวันที่15นะครับวันที่15ถวาย7เศียรกับ9เศียรอาจารย์ท่านหยิบ5มาเป็นมงคลนะครับใส่5ไปก็เป็น579แล้วก็1นะครับกัน1คือเลขกัน179
นะ
อันนี้คือนอกเหนือจาก
โดยส่วนตัวอาจารย์ชัด
ในสูตรทั้งหมดนะ
นะเอาต่อค่ะต่อนะ เลขต่อไปที่เน้นให้ค่ะ21 21นะคะ
21
21เพราะว่าเด่นคือ1และ2นะคะ21
อันนี้คือตัด5หางแล้วเหรอ
ตัด5หาง
อุ้ยไวจัง
ตัด5หางตัดเลย เขาขอไง
12 13 14โอ้ตัดเร็วนะเนี่ย
ตัดเร็ว มันจีอันเร็วปะค่ะ
<laughs> ตัดแล้วนะตัดแล้วนะ
นะรหัสนะรหัสวะเขาถามน้ำพริกตาแดงรหัสอะไร
<laughs>
อ่านไปเจอเขาอุ้ยกลับมาบอกรหัสนะคะไม่ใช่รหัสนะคะเด่นตัวที่3ที่ตัดให้คือ21วันนี้กลับขออภัยต่อเลยได้ค่ะ ต่อเลยนะคะได้179มา1ใบดีค่ะแฟนเพจบอกนะคะ
อ้าว
ต่อจ้ะ
ดีใจด้วย
ทันไหมแฟนเพจทันไหมคะ ทันไหมคะ21 21ต่อไปจ้ะอ่านเอาให้มีไหม
ข้อ39อ่ะ
39มา เลขที่4คือ39ระวังกระโดดเป็น36หน่อยนะ39เอาเลขหลักก่อนค่ะ39นะ
จริงอ่ะพี่ก็เล็งอันนี้เหมือนกัน
<laughs> 74
ที่จริงอันนี้เมื่อกี้พี่เล็งอันนี้แต่พี่ก็เสียดายอันนี้
7 74 74ใจตรงกันเลย74 74 74 74 เป็น
ครบเลยนะครับ
74คือตัวที่5เป็นตัวเหลืองแดงนะคะ
ตอนนี้เราจะครบ
74เป็นตัวที่5เป็นตัวเหลืองแดง
ตอนนี้เราครบ5เลขแล้วนะ
ใช่แต่ว่าเราคบกันอยู่เหมือนกันค่ะเราก็คบกันอยู่
อ่ะ ตัวที่คาดเหลืองสีอะไรอาจารย์
ฮะ
ตัวที่คาดเหลืองคือสี
ตัวที่คาดเหลืองคือ74ค่ะ
74ตัวที่คาดสีเหลืองคือ74นะครับ
ตัวที่มากสุดนะคะอุ้ยใครแฟนเพจน่ารักจังเลยเขียนให้ด้วยนะ59นะ79นะคะ21 39และเลขที่เน้นเหลืองแดงก็คือ74 74เกือบ ต่อไป3ตัวต่อไป3ตัวด้วยค่ะ วันนี้นะทันแล้วไปต่อเลยนะ3ตัวหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยรางวัลใหญ่ค่ะ59 79 79 21 21นะคะ39 39และตัวที่เน้น สีแดงเข็บเหลืองให้นะสีแดงขอบเหลืองก็คือ74 74นะคะ ได้แล้วได้อีกค่ะ9ต้องมานะ <laughs> บอก3ตัวอีกครั้งได้สิจ๊ะ บัดหนึ่งนะจ๊ะที่รักค่ะนะคะ837 837นะคะแล้วก็272 272และ844 844นะคะ เน้นให้คือ837เลขแรกที่เน้นให้คือ272นะ272เลขแรกที่เน้นให้ค่ะ
รู้ว่าอาจารย์
เลขที่2ที่เน้นให้คือ 837เน้นให้คือ272และ837ค่ะนะคะที่รักนะอาจารย์ชัดร้องเพลงให้ฟัง
สับเป็นสีส้มนะ อ่ะพร้อมค่ะ